เก๋งค่างวดมอเตอร์ไซค์เวฟ100ผ่อน 2,800 บาท โอ้โห นึกว่าผ่อนเวฟ100ผ่อน 2,800 มิซูมิซิ <laughs> หรือมิซูมิชินะแอททาดนะเอ้ยเมื่อกี้นี่กูว่าแอททาดหรือมิลานวะ
จาก
แอททาดเกียร์ออโต้ปี 2021 22นะไม่น้อยๆ30,000 กิโลเมตร เกียร์ออโต้ นะหน้าจุงหน้าจอพร้อมนะมาพร้อมสีเทาแรมโบ ไม่ใช่เทานกพิราบนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องฟังคลิปเทานกพิราบเนี่ย
อันนี้เป็นเทาแลมโบนะ
อันนี้เป็นเทาแรมโบหรือว่าสีขาวมุกนั่นเองนะมาพร้อมล้อแม็กสวยๆรูปดาวกระจายขอบ45รถไม่เคยติดแก๊สรถป้ายแดงมือเดียวกล้องถอยมีพร้อม โอ้ล้อแม็กกางาม
สีเหมือนปลาโลมาเผือกเลยเนาะพี่เนาะ
ภายในก็งาม นะคนขายนั่นก็หล่อ
อือหือ
รูปงามจิตใจดี
อือ อือหือ
นะ <laughs> เอา เริ่มผ่อนเดือนแรกไปผ่อนปีหน้าเลยกุมภาปี67โอ้ยเครื่องมาดูเครื่องเม็ดอาร์คเริ่มเบิด ระบบปลอดภัยด้วยเบรก ABS มาร์คช็อคตรงหมดเลยร่องแก้มหัวน็อตไม่ถอดฝากระโปรงหัวน็อตไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียวโคตรสวย เอาไปฟรีดาว 6 เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่ 2,800 บาท นะหลังจาก 6 เดือนไปแล้ว ไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่ 5-6 พันนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวอ้าวพิมพ์คำว่าสุดสุดสุดมันสุดยอดเลยครับไอเสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย วัยรุ่นจ๋า